วันนี้เราจะมารีวิวพาแฟนไปตัดแว่นแบบคนค่าสายตาเยอะกันค่ะทุกคน ร้านแว่นตามองเด้สาขาลาดกระบัง ห้าสิบสี่ทับหนึ่งค่ะ มีแว่นตาให้เลือกเยอะมาก มีหลายแบบหลายแบรนด์เลย ซึ่งราคาเริ่มต้นทั้งกรอบและเลนส์เนี่ยก็อยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ เท่านั้น ดีงามมากค่ะทุกคน มีทั้งสไตล์มินิมอลมินิใจหรือว่าแบบดูภูมิฐานเหมาะสำหรับวัยรุ่นหรือวัยทำงานก็มีนะ และพี่พนักงานก็บริการดีมากเลยค่ะ ให้คำปรึกษาทั้งเรื่องเลนส์เรื่องกรอบให้เข้ากับรูปหน้าของเรา ช่วยให้เราสามารถตัดสินใจได้ง่ายขึ้นมากๆ แล้วแว่นก็คือมีให้เลือกเยอะมากจริงๆค่ะทุกคน เราสามารถลองได้ทุกแบบทุกแบรนด์เลยนะ นอกจากนี้เขามีบริการตรวจวัดค่าสายตาฟรี ล้างแว่นและปรับดัดแว่นเป็นบริการฟรีเลยนะ สามารถเข้าไปใช้บริการนี้ได้ทุกสาขาโดยไม่จำเป็นต้องเป็นลูกค้า Monde ก็ได้ พอเราเลือกกรอบได้แล้วเราก็จะไปวัดค่าสายตากัน เราตัดแว่นที่ Monde นะคะ เขาจะมี BVAX Warranty หากใส่ไม่สบายเปลี่ยนเลนส์จนกว่าใส่สบายได้ภายใน หนึ่ง ปีเลย รับประกันตามนี้เลยนะครอบคลุมสุดๆและด้วยความที่แฟนเราต้องทำงานหน้าจอคอมนะ ก็จะเลือกเป็นเลนส์ที่ช่วยในเรื่องของการลดตาล้ามาด้วยค่ะ เขาจะออกแบบมาเพื่อการใช้งานสำหรับหน้าจออิเล็กทรอนิกส์เลยค่ะทุกคน เราว่าดีมากเลยนะ จะช่วยถนอมสายตาของเราได้ด้วยค่ะ ประมาณ เจ็ด วันเราก็มารับแว่นได้เลย หรือถ้าใครไม่สะดวกมารับทางร้านก็มีบริการจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยค่ะ มีใบรับประกันมาให้ด้วยค่ะ ใครมี plan จะตัดแว่นใหม่ ลองแวะไปใช้บริการที่ร้าน Monde ดูนะคะทุกคน ได้ทุกสาขาเลย